ปาล์ม เอมมิกาสวนกลับตี๋วิวิศน์หลังร้องไห้เสียใจที่เห็นเปิดตัวแฟนใหม่ เสียใจร่ำไห้หนัก ภาพมันวนเวียนและรู้สึกผิดกับตนเองว่าที่ผ่านมาเราไม่ดูแลเขาให้ดีทั้งๆที่ก่อนหน้านี้สาวปาล์มดูแลเราดีมาโดยตลอดทำให้เราคิดว่าอยากจะแก้ไขเรื่องที่ผ่านมาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วซึ่งเป็นประเด็นที่แฟนคลับแห่เป็นห่วงและให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายระหว่างตี๋วิวิศน์และอดีตแฟนสาวปาล์ม เปมิกาซึ่งทางด้านของหนุ่มตี๋ยอมรับว่าตนเองผิดเองเห็นภาพคู่หนุ่มใหม่ทำให้เสียใจอย่างมากแต่เรื่องนี้ไม่มีมือที่3และสาวปาล์มไม่ผิดเลยในเรื่องนี้และพร้อมอยากบอกปาล์มว่ารักมากรักที่สุดก็เป็นคนที่เราใช้ชีวิตด้วยกันตลอดไปเป็นความผิดของผมเองแหละที่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยที่ไม่ได้ดูแลเขาให้ดีไม่เอาใจใส่เขาให้ดีทั้งๆที่ก่อนหน้าเขาดูแลเราดีมาโดยตลอดปาล์มดีกับพี่มาตลอดก็ขอบคุณ4 ปีที่ผ่านมามีความสุขมากซึ่งล่าสุดสาวปาล์มได้เคลื่อนไหวแล้วถึงประเด็นนี้โดยเธอเผยว่าระหว่างที่เราเลิกกันก็มีคนเข้ามาคุยเข้ามาจีบเราก็เปิดใจจากที่เห็นในรูปว่าเราเปิดตัวซึ่งเราก็ตัดสินใจคบกันแต่หลังจากที่ลงรูปไปหลายคนคิดว่าตนเลิกกับพี่ตีเพื่อมาคบกับคนนี้หรือเปล่าซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ปัญหาที่เราต้องเลิกกันไม่ได้เกี่ยวกับมือที่3เลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเราสองคนล้วนๆเรื่องของการใช้ชีวิตเป้าหมายไม่เป็นทิศทางเดียวกันจึงตัดสินใจที่จะออกมาอยากจะบอกกับพี่ตีว่าเข้าใจว่าพี่ตีมีความรู้สึกดีๆให้เราก็มีความรู้สึกดีๆให้เขาตลอดไม่อยากให้โทษตัวเองว่าการที่เลิกกันครั้งนี้เขาเป็นคนผิดหรือใครผิดไม่อยากให้คิดแบบนั้นแต่อยากให้นึกถึงสิ่งที่เราผ่านอะไรมาด้วยกันในทุกๆวันปาล์มก็ทำดีที่สุดแล้วตั้งแต่ที่คบกันมาในทุกๆวันอยากจะให้เขาเข้มแข็งขึ้นไม่อยากให้มองว่าเราดูแลกันไม่ดีแล้วต้องเลิกกันไม่อยากให้นึกถึงตรงนั้นเพราะเรื่องมันผ่านมาแล้วตัวปาล์มไม่ได้เสียใจแล้วแต่ว่าเสียใจมาก่อนหน้านี้แล้วและเสียใจมานานมากๆแล้วเสียใจตั้งแต่วันนั้นวันที่เราเลิกกันไปแล้วก็คอยรักษาตัวเองตั้งแต่วันนั้นมาเรื่อยๆกว่าจะเข้มแข็งถึงวันนี้มันก็ใช้เวลาอยู่แต่ในทางกลับกันพี่ตีเพิ่งจะมาเสียใจวันที่ตนเปิดตัวแฟนใหม่แล้วที่ผ่านมาไม่ได้เสียใจเลยเหรอเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขารู้สึกวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ